เอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับหมุนฟางๆแล้วครับ
โอ้โหแรงจังเลยพุ่น พุ่นเอาแล้วเอาแล้ว
ครับโอ้ยเหม็นธรรมดานะครับ
เออโอ้โห ขึ้นแล้วครับสิ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหเด็ก
<laughs>
เอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้
เอาหายไปในป่า ป่าดูดินเลยครับ
หายเลย โอ้ อ่า
อ้าวผมหยุดช็อตไว้สักก้อนครับ
<laughs> โอ้ย
เออ
ของเรามันได้น้อยหนึ่งโอ้ย เดียวกันเลยเว้ย
เออ ห่านความโย
เดียวกันเลยเว้ยโอ้ยได้น้อยหนึ่งเฮ้ย เอา
สบายเท่านี้เลย
หน้าที่เรามีต้องทำ ตักไปตักมาเจอพายุ เจอพายุโคโดโด พายุลมนะไม่ใช่พายุฝน
เจ้าจะฟ้าลงมาเจ้าก็มาลงมาเกะกระได
เอาละลงไปนี่ก็ได้ เออเออ แล้วก็เอาออกแถวปากมันนะกัน เราต้องได้ขูดปีอ่ะ โอ้ยแข็งมันเลย
อย่าไปขูดเลย
มีขูดแล้วมันก็ท้อมันก็เบี้ยวแล้ว
อย่าเขิมโอ้ยเบลก็ย่ามันว่าแต่มันเฮา
มันก็เริ่ม มันมีเฮาได้มันเบี้ยว
โอ้ยมันเฮาเฮ้ยป้าป่านว่าเขามี ป่านว่าค่อยไม่เคยซื้อโทรหลาย
โอ้ มันต้องได้
สันเบี้ยวมันก็ตรงปัน ไม้บรรทัดมันก็มีแมนแล้ว
ต้องได้ขูดได้
เอาขุดก็ขุดโลด
อืม มีขูด
ตามสะดวก
มีขูด
ค่อยก็ละเสียเจ้าล่ะเจ้าขุด
เออ มีขูดความมือ
ค่อยมีขุดน้ำได้ โอ้ย
ไม่เหมือนมาขูดน้ำเดียว
นี่ขุดเจ้าจะขุดเจ้าขุด
เสียบน้อยมา เสียบน้อยมากมันจะเข้า เออ เสียบใหญ่มันมี
เพราะค่อยค่อยว่า ถอมันซื้อมาในนี้มันก็กรอบมาในนี้มันลงก็กรึบเลยเลย
อืม
เพราะมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเฮ้ย
อ่า ตอนนี้เรามาเราสั่งแล้วคุณน้ำเดียวได้
โอ้ย
เออ
เสือคอยแล้วนะ
นี่
ขุดนี่เลิกอะขุดนี่ขุดก็ เสือคอยนี่นะ
อืม
เสือวิศวะนี่นะ
เอา เอาเอา
เอาที่นี่ก็พอแห้งเลย
เออ
กิ้งลงก็กรึบเลย
เออนี่แหละคุยแค่นี้แหละนี่นี่ นี่แหละ
เห็นมันมีกระลึบนะ ค่อยกึ่งขึ้นผู้เดียวก็ได้
เออ
ค่อยมีที่ยะดอกอันนี้นะ
โอ้โห โอ้ยทำยังไง
เออคุณโลดมันมีคุณเจ้า ต้องค่อยคุณนะ
ตักเด้อ
เออ
ตักเด้อ
เพราะว่าค่อยคุณจักอยู่มันพอดีอยู่
ตัก
เลย ตามสะบือ
ตักสะดวก เอ้า มันตัวแหลมมันไม่เอาแฮะ
หนีเลย มันน่าอร่อย
หน้าน้อยบ่
ไว้
เดี๋ยวเอาหน้าหลาย
เลย
โอ้เขาขึ้นมาข้างในข้างใน
หัวมีท่ายก็ย่าแล้วท่ายพระเจ้านี่แหละไม่พูด
<laughs> มันก็มีดัก
มีดังก็ย่า
เอาไปให้คนอื่นโปรโมทนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
เขานี้
เอฟ ซี <coughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อย
รถแล้วแต่
อืม
รถท่าของ เอฟ ซี ละ
<laughs> ดูได้บอก
งานนาเลแล้วก็มัน
ได้บอกไหน เอฟ ซี ลืมไหน
ไว้ลืมไปแล้ว
เดี๋ยวตักก่อนเล่า มันก็ตักก่อนโอ้ยเหนียวเลยตอนนี้ เหยียบเสร็จแล้ว มีได้เอาพาปิดปากมั้ง เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เราก็มีอยู่ <coughs> เพราะว่าเราต้องกันฝุ่น ฝุ่นละออง
วัดเบิ้งมันจังเมตรอยู่นี่น่ะ ทอดพุ่นน่ะ
โอ้โห
เราวัดเรียบร้อยแล้วบอก
เออ วัด
ยี่สิบเมตร
โอ้โหว่า
ยี่สิบห้า
แล้ว เหลือสาว
โอ้ยแต่ว่ายังมีวัดเลยเนาะ อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี ผมก็ต้อง ต้องรู้นะครับเหนื่อยแล้วต้องพักนะครับ ถ้าใครไม่รู้จักเหนื่อยก็ไม่เป็นไรครับผมเหนื่อยแล้ว
บอก
ผมก็ญาตพักก่อนนะครับ แดดมันร้อนร้อนร้อนมากเลยครับ
แดดนี่เหมือนไฟเลยเนาะ
อืมแดดมันเหมือนไฟเลยนะครับ
แก่แล้ววะ
อ๋อยังขอถามเนี่ยเฮ้ย ของเจ้าหนึ่งหกนาที
ฮะ ได้สัก
หกนาทีของเจ้าน่ะ
ว้านะ
ครับเดี๋ยวผมก็จะโหลดให้ เอฟ ซี ได้ดูว่า พายุ ผีหัวกุดเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ครบแปดนาทีแล้วผมต้องขออนุญาตจบ คลิปวิดีโอ ไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ฮะ
เน่
ฮะ
เน่โบะแล้ว
เป็นหยัง
มันไม่แม้นมองหันน่ะทำไมไม่ถาม
เอามีแต่ท่อทั้งหมด ว้าขุดไว้
อ๋อยังขุดไว้ที่พื้นมามันมีแหมนจุดประสงค์นะ
ว้า
ยังขุดยังขุด เอาเจ็ดนาทีเอาขุดขุดต่ออีกขุดต่ออีกสักหน่อย
อ่าขุดขุดเดี๋ยวขุดนี่ก่อน
เสียงไม่ต้องตัดหรอก เอาขุดยังไงก็อนาคตข้างหน้าเราต้องได้ใส่อยู่แล้วแหละ
เดี๋ยว ฮะ
สำหรับ
มา ไป
ไป
เออสต็อปไปก่อน
สต็อปไอ้เผลอมันทำหอดแล้ว อ้าวก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับของลุงหว่างนะครับ